นี่คือของวิเศษที่อันตรายที่สุดของฉันชิ้นหนึ่ง ฉันต้องรีบเอาไปทำลาย
ดินสอแท่งเนี้ยนะครับแม่หมออันตรายผมว่ามันก็เหมือนดินสอธรรมดาธรรมดาทั่วไปอะครับ
ดินสอแท่งนี้ถ้าเขียนอะไรลงไปมันจะกลายเป็นจริง
โอ้รู้สึกกลัวขึ้นมาแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมเอาไปทำลายให้นะครับ ใครทิ้งก็โง่ดีวะของวิเศษอย่างเงี้ย ไหนลองดูหน่อยแล้วกันขอให้คนคนนี้กลายเป็นกบ เฮ้ย จริงดิอย่างนี้ก็มีเรื่องสนุกทำแล้วดิ
วันนี้ใครมาสายบ้าง เอาเงินมาหยอดในกล่องนี้ คุณซีหาแม่บ้านทำความสะอาดให้ฉันได้หรือยัง
ยังเลยค่ะ
พวกคุณเข้าใจฉันบ้างสิ ลองมองในมุมของบริษัทบ้างสิ
อยากดูอะไรฮาๆปะ หัวหน้า พูดภาษาต่างดาว
ดมดิดิดึงดิดุมไดดิดึงดิดึงดุมไดไดไดดิดึงดิดิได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 
นายที่ห้องประชุมอะนายทำได้ไงหรอ
ฉันมีของดีเดี๋ยวฉันจะโชว์อะไรให้ดู มีซีสองคน
หวัดดี เฮ้ยนายทำได้ไงอะ
ฉันให้เธอเอาไปใช้ในทางที่ดี ทำไมเธอถึงเอาไปแกล้งคนอื่นแบบนี้
แหมแม่หมอผมก็เอาไปใช้เล่นนิดๆหน่อยๆเองอย่าคิดมาก
จงหายไปงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเธอจะลืมเขียนชื่อนะ ว่าให้ใครหายไป งั้นฉันเขียนชื่อเธอเอง
เฮ้ย
ดีมจงหายไป
ไม่ไม่ไม่
จบสักทีนะ จงหายไปตลอดกาล
โอ้ยร้อนจริงเฮ้ย นี่มันดินสอของดีมนี่มาอยู่นี่ได้ไงอะ
แสงอะไรเนี่ยแสบตาจัง เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไรอยู่อะ ว้าสวยจังอะไม่เคยเห็นแหวนอะไรน่าหลงใหลขนาดนี้มาก่อนเลย ฝนจะตกเหรอ
สวัสดีเค้ก
สวัสดีบอล
แหวนเธอสวยดีนะ
อืมขอบคุณนะ
อ้าวเค้กไปไหนอ่ะ
ว่าจะออกไปข้างนอกหน่อยอะ
อ๋อ แหวนเธอสวยจังเลยอ่ะฉันอยากได้บ้าง
เออฉันต้องรีบไปแล้วอะยังไงไว้เจอกันนะ ทำไมเธอหน้าหลงไหลขนาดนี้นะ มีแต่คนอยากจะได้เธอนะรู้เปล่า ว้าวช่วยด้วยค่ะโจรขโมยกระเป๋าค่ะช่วยด้วยค่ะ
เค้ก เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอได้แหวนนี้มาจากไหน
อ๋อถ้ามันเป็นช่วยฉัน นี่แกก็อยากได้แหวนเหรอต้องมาช่วยฉัน
แม่หมอ แม่หมอไอรีน แม่หมอไอรีนไปไหนนะ
แม่หมอไอรีนไม่ว่างไปธุดงค์ที่อินเดีย
นี่ นี่เธอเป็นใครเหรอ
ฉันเป็นลูกศิษย์ฉันคือ ป้าหมอสิ
คือฉันมีเรื่องอยากจะถามหน่อย แม่หมอไอรีนมีของวิเศษที่อันตรายห้ามใช้หรือเปล่า อย่างเช่นพวกแหวนสีเงินตรงกลางมีสีดำ
ใช่แหวนนั้นน่ะทำให้คนหลงไหลจนบ้าคลั่ง แต่มันจะนำพาแต่ความโชคร้ายมาให้นะ
มีทางแก้บ้างไหม
ยากเหมือนกันนะคงทำได้แค่เตือนน่ะเพราะว่าฉันไม่ได้เก่งเหมือนแม่หมอไอรีน
เค้ก ฉันขอคุยด้วยหน่อย
เธอจะคุยอะไรกับฉัน
ถอดแหวนนั่นออกซะ รู้ไหมว่าแหวนเนี่ยอันตรายนะ
อยากได้ก็บอก นี่มันของเราของฉันนะ เลิกยุ่งกับฉันสักทีเหอะ ทำงานเหนื่อยจัง ดูทีวีเล่นดีกว่า ค่ะหัวหน้า
พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ผมไล่คุณออก
อะไรนะคะหัวหน้า ว่าไงนะ เออ ออกก็ออกดี พรุ่งนี้นะ ฉันจะไปเดินห้างเล่น ไม่แคร์หรอก ไม่ต้องไปทำงานก็ดี วันนี้นะจะช็อปให้คุ้มไปเลย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย
ฉันเตือนเธอแล้วนะ